สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมสวนฟักทองนะคะ เพราะว่าใกล้ฮาโลวีนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาชมฟักทองแต่ละแบบนะคะ มีเยอะแยะมากไปชมกันค่ะ มาค่ะ เรามาเดินดูพัมกิ้งนะคะ แต่ละอย่างแต่ละสีแต่ละลูกจะมีลูกเล็ก ลูกใหญ่ลูกขนาดกลางนะคะ จะชมบรรยากาศเรื่อยๆ แต่ขอปิดเสียงนะคะ เพราะว่าทางสวนเขาเปิดเสียงเพลงก็เลยไม่อยากให้มันติดมาในวิดีโอนะคะ นี้จะเป็นสีออกส้มๆนะคะ คล้ายๆ อันนี้ก็จะสีแบบฟักทอง นี่เป็นสีแบบ orange orange นะคะ ส้มๆหน่อยแต่ลูกสวยมาก ลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อไปกลับบ้าน นี่เป็นลูกคล้ายๆมันแก้วเลยค่ะ สีคล้ายๆมันแก้วแต่สวยจริงๆค่ะ มันจะมีหลายไซส์เลย ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ไซส์ใหญ่ นี่ก็สีสวยสดใส สีจะออกทองทองเหลืองเหลืองทองทองส้มๆนะคะ ค่ะกันไป แต่ว่าสวยมากมีหลายขนาดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะใกล้เข้าฮาโลวีนแล้ว อันนี้ก็เป็นฟักทองนะคะ จะออกจะเป็นสีคล้ำๆค่ะ ลูกนี้ลูกเล็กๆเหมือนแตงโมเลย สีคล้ายๆแตงโมแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นทุเรียน อันนี้ก็ลักษณะกลมๆแบนๆนะคะ สีสันก็สีเหลืองๆนะคะ เหลืองๆสวยมากนะคะ สวยทุกลูกเลย พูดถึงสวนนี้เป็นสวนใหญ่ อันนี้ก็คล้ายมันแกวเหมือนกันค่ะ ลูกจะออกเป็นสีขาว แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีเหมือนน้ำ เอ่อ ส้มแก่ๆหน่อย สีส้มนะคะ สีส้ม แต่แต่ละลูกก็สวย นี่เหมือนกัน นี่สีเหลืองอลามเลย อันนี้นะคะ เราจะเอากลับบ้านอย่างละลูกนะคะ นี่ค่ะ ที่อดไม่ได้ที่จะพาเพื่อนๆมาดู แต่เสียดายที่เสียงไม่ได้เอาเอาเสียงออกค่ะ เพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงอย่างที่บอกนะคะ แต่ก็ดูบรรยากาศค่ะ ดูว่าฟักทองเขามีกี่สีกี่แบบ นี่มีแต่ละแบบแตกต่างกันไปค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ เฉพาะฟักทองค่ะ เดี๋ยวพอเราชมตรงนี้ เขาเอามาใส่ไว้เป็นกองๆ แล้วเขาก็จะแยกว่าฟักทองลูกนี้ส่วนนี้ไว้ตรงนี้ตรงนี้เวลา เอ่อคนมาเดินชมสวนเขาก็จะได้ดูให้ครบถ้วน เดี๋ยวดูตรงนี้เสร็จนะคะ จะพาไปเข้าสวนค่ะ สวนนี้ก็คือสวนที่เขาปลูกเลย แล้วเขาก็จะเอาลูกฟักทองลูกใหญ่ๆนะคะ มาวางเรียงไว้เต็มสวนเลยค่ะ แล้วเขาก็จะให้เอารถเหมือนรถเข็นนะคะ ไปเก็บเอาด้วยตัวเองนะคะ ใครจะเอาลูกเล็กลูกใหญ่ลูกขนาดไหนก็เก็บได้ด้วยตัวเอง แต่พาชมบรรยากาศตรงนี้ที่เขาเก็บมาให้ชมก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในสวน